เมื่อคุณมีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้น การที่คุณจะใช้ LINE ส่วนตัวในการพูดคุยกับแฟนคลับ อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดี มีทางออกค่ะ ทางออกที่ว่านั้นคือการใช้ LINE Official Account เป็นตัวช่วยนั่นเองค่ะ แต่จะมีฟีเจอร์อะไรนั้นติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ เมื่อคุณเป็นบุคคลสาธารณะ เป็นดารา เป็นเซเลบ แน่นอนนะคะว่ายิ่งคุณโด่งดังมากขึ้นเนี่ยก็จะต้องมีฐานผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเอง ซึ่งการที่มีผู้ติดตามหรือมีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเลยนะคะ เชื่อเลยว่าเมื่อคุณมีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้น การที่คุณจะใช้ LINE ส่วนตัวในการพูดคุยกับแฟนคลับ อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดี เพราะนะคะลองนึกภาพเลยถ้าวันนี้คุณแชร์ LINE ส่วนตัวให้กับแฟนคลับของคุณไป บางคนอาจจะทักมาตอนดึกดื่นนะคะ บางคนเนี่ยเลิกงานดึกทักมาหาคุณนะคะทำให้คุณอาจจะไม่ได้มีเวลาในการหลับในการนอนเลยก็ว่าได้ และอีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่มีผู้จัดนะคะ หรือว่าใครที่ต้องการจะติดต่อเข้ามาหาคุณ อยากจะมาจ้างงานเนี่ยมันอาจจะปนกันรวมกันอยู่ในแชทหมดเลยทำให้คุณไม่สามารถบริหารจัดการได้ มีทางออกค่ะ ทางออกที่ว่านั้นคือการใช้ LINE Official Account เป็นตัวช่วยนั่นเองค่ะ แต่จะมีฟีเจอร์อะไรนั้นติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ ฟีเจอร์ที่หนึ่ง Broadcast ค่ะฟีเจอร์ Broadcast นี้นะคะคือการส่งข้อความหาผู้ติดตามทุกคนพร้อมกันนะคะเพียงแค่การตั้งค่าครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งการ Broadcast นี้เนี่ยคุณสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างเลยค่ะ เช่นคุณจะมีการอัปเดตตารางงานอ่าหรือว่าคุณจะมีการแบบโปรโมทมีเพลงใหม่ มีซิงเกิลใหม่ มีผลงานใหม่ อยากให้คนไปติดตามไปฟังไปดู คุณก็สามารถสื่อสารออกไปได้นะคะ โดยที่เจ้าการ Broadcast นี้นะคะ มันคือการกดส่งข้อความหนึ่งครั้งและส่งหาผู้ติดตามทุกคนพร้อมกัน รับรองว่าแฟนคลับของคุณนะคะ ก็สามารถรับอัปเดตตรงนี้จากคุณได้เลยทันทีค่ะ ฟีเจอร์ถัดมา Chat Tag ค่ะ Chat Tag เนี่ยคือฟีเจอร์หนึ่งที่อยู่ในเรื่องของการจัดการแชทนะคะเชื่อเลยค่ะว่าถ้าคุณเปิดบัญชีมาแล้วแล้วคุณมีแฟนคลับเนี่ยแฟนคลับจะทักเข้ามาถล่มถล่มถล่มทักเข้ามาเรื่อยๆแน่นอนนะคะ ซึ่งแน่นอนเลยว่าแชทที่ว่านี้นะคะไม่ได้มีแค่แฟนคลับอย่างเดียวนะคะอาจจะมีผู้ที่ต้องการมาติดต่อจ้างงานคุณด้วย ทีนี้จะทำยังไงดีในเมื่อทุกอย่างมันปนกันไปหมดนะคะการที่มันปนกันแบบนี้นะคะ คุณจะต้องมีการคัดแยกแชทนั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าตัว Chat Tag นี้จะเปรียบเสมือนการคัดแยกแชทให้กับคุณนะคะ จากคนที่เป็นแฟนคลับนะหรือคนที่เป็นลูกค้าเนี่ยคุณสามารถแยกได้ง่ายๆด้วยการติด Chat Tag หรือติดป้ายเข้าไปในนั้นได้เลยค่ะ ซึ่งเจ้าตัว Chat Tag นี้นะคะ เวลาที่คุณติดป้ายเข้าไปให้แต่ละแชทแล้วเนี่ยมันจะมีการบันทึกไว้นะคะว่าแชทนี้เป็นแฟนคลับ หรือว่าแชทนี้นะคะเป็นผู้จัดแชทนี้เป็นลูกค้านะคะแชทนี้เป็น เอ อี เป็น Event นะคะคุณแยกได้หมดเลยตามที่คุณต้องการ ซึ่งการแยกนี้จะทำให้คุณบริหารจัดการแชทได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเวลาที่คุณต้องการจะเข้ามาตอบนะคะ คุณสามารถเลือกฟิลเตอร์ดูได้เลยว่าคุณจะตอบแฟนคลับก่อน หรือคุณจะไปตอบผู้จัดตอบลูกค้านะคะ แล้วก็เช็คตรงนั้นได้เลยว่าตอนนี้คุณมีฐานที่เป็น แฟนคลับเป็นลูกค้าอยู่ประมาณกี่คนนั่นเองค่ะ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะ ไม่ใช่แค่ว่ามาเช็คว่ามีเท่าไหร่อย่างเดียวนะคะ มันสามารถนำไปต่อยอดกับการ broadcast ได้ด้วย สมมุติวันนี้นะคะ คุณอยากจะบอกว่าคุณมีตารางว่างนะ จ้างงานได้นะ ช่วงนี้ยังรับงานอยู่ ถ้าคุณส่งไปให้ผู้ติดตามทุกคน แฟนคลับเห็นว่าคุณว่าง อ้าวนะคะ มันก็ไม่ได้นะ คุณก็ไม่อยากจะบอกเขาว่าคุณว่างนะคะอ่า เพราะฉะนั้นคุณอยากจะส่งให้กับลูกค้าเท่านั้น คุณก็สามารถเลือก broadcast ตาม Chat Tag ได้เลยนะคะ โดยที่บอกลูกค้าไปเลยว่ายังมีตารางว่างอยู่นะ จองได้ติดต่อได้นะคะ ส่งหาเฉพาะกลุ่มนี้เท่านั้น คนที่เป็นแฟนคลับก็จะไม่เห็นข้อความนี้นั่นเองค่ะ สามารถเลือกที่จะส่งหรือไม่ส่งให้กับใครก็ได้ ผ่านทาง Chat Tag ที่คุณสร้างไว้นั่นเองค่ะ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ยังมีฟีเจอร์อื่นอีกที่จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณค่ะ ฟีเจอร์ถัดมานะคะ การเพิ่มแอดมินค่ะสำหรับคนที่เริ่มดังแล้วนะคะ เริ่มมีผู้จัดการส่วนตัวและไม่ได้มาตอบแชทเองคนเดียวและมี เอ อี มีผู้จัดการส่วนตัวนะคะ มีทีมงานคนอื่นๆด้วย LINE Official Account เนี่ยเขาจะอนุญาตให้คุณเพิ่มแอดมินเข้ามา เข้ามาช่วยกันบริหารจัดการ ซึ่งในบัญชี LINE Official Account หนึ่ง บัญชี คุณมีแอดมินได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย คนเลยอะนะคุณจะให้ผู้จัดการเข้ามาสัก สิบ คนเลยก็ได้เผื่อคิวคุณแบบโอ้โห คุณก็ดึงเข้ามาให้หมดเลย โดยที่แต่ละคนนั้นเขาก็มีหน้าที่ในการมาช่วยตอบคำถามให้กับคุณ หรือว่ามา setting การ broadcast ข้อความมีหน้าที่ที่แตกต่างกัน แล้วแต่คุณจะบริหารได้เลยนั่นเองค่ะ และอีกฟีเจอร์ที่อยากจะแนะนำนะคะ Rich Menu ค่ะ Rich Menu นะคะ มันเปรียบเสมือนแผงทางลัดนะคะ ที่จะฝังอยู่ในห้องแชท เวลาที่มีคนเข้ามาในห้องแชทที่เป็น LINE Official Account เนี่ย ก็จะเจอแผงเมนูนะคะ ซึ่งคุณสามารถเลือกเจาะช่องได้สูงสุดถึง หก ช่องด้วยกัน ในแต่ละช่องคุณสามารถเลือกได้ว่าจะให้กดและเกิดอะไรขึ้น สำหรับบุคคลสาธารณะอย่างคุณนะคะ ลี่คิดว่าคุณอาจจะอยากอัปเดตตารางงานนะ หรือว่าถ้าคุณมีช่องทางติดต่ออื่นๆ อยากให้ไปติดตาม อยากจะให้ไปดูคอนเทนต์ของคุณ เดี๋ยวนี้คุณอาจจะทำเป็น YouTube Channel หรือว่ามี Instagram นะคะ คุณก็สามารถฝังลิงก์ช่องทางเหล่านั้นเนี่ยเข้าไปใน Rich Menu ได้ เพื่อให้คนที่เป็นแฟนคลับเข้ามานะคะ แล้วก็สามารถกดไปยังช่องทางต่างๆของคุณได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ จริงๆ แล้วยังมีฟีเจอร์อื่นๆอีกมากมายของ LINE Official Account ที่ลี่คิดว่าเหมาะสำหรับบุคคลสาธารณะเช่นคุณ หากคุณไม่มีเวลานะคะ อยากจะเริ่มต้นแต่ไม่รู้จะจัดการยังไงดี กำลังมองหาผู้เชี่ยวชาญที่จะมาช่วยนะคะ บุกเบิกแล้วก็เปิดบัญชี LINE Official Account ให้กับคุณโดยเฉพาะเลย สามารถติดต่อได้ที่ Partner Agency ของเราเลยค่ะ Go Online ค่ะ และสำหรับธุรกิจประเภทอื่นๆ ที่อยากรู้ว่า LINE Official Account จะมาช่วยตอบโจทย์ให้กับธุรกิจของคุณอย่างไรได้บ้าง ติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ DIGITORY